สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงค่ะ ที่เห็นเบื้องหน้าของเราคือเกาะลัดค่ะ เกาะลัดอยู่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ และวัดที่เราเห็นอยู่ก็คือวัดพุทธพรหมยานค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่วัดพุทธพรหมยานกันนะคะ ซึ่งการจะเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ ไปได้เส้นทางเดียวค่ะ ต้องนั่งเรือข้ามไปเท่านั้นค่ะทุกคน เราจะข้ามไปที่วัดพุทธพรหมยานกันนะคะ และนี่ก็คือเรือที่จะนำเราไปที่วัดแห่งนี้กันค่ะ และขณะนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ เราก็ไปถึงท่าเทียบเรือของวัดพุทธพรหมยานค่ะ ในอดีตเมื่อหลายปีที่ผ่านมา พระประหลัดเอกลักษณ์ปัญญาคโม เจ้าอาวาสวัดพุทธพรหมยาน ท่านมีจิตศรัทธาอันแรงกล้า และเชื่อมั่นในปฏิปทาของพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เดินทางมาณบริเวณที่เป็นที่ตั้งวัดแห่งนี้ และอธิษฐานจิต หากมีวาสนาบารมีจะพัฒนาพื้นที่ดินแห่งนี้เป็นวัดให้สวยงาม และด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้าของพระประหลัดเอกลักษณ์ปัญญาคโม รวมทั้งจิตศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนและชาวบ้านทั้งหลาย วัดพุทธพรหมยานแห่งนี้จึงได้มีการพัฒนาขึ้นมาโดยใช้เวลาไม่นานค่ะ และในขณะนี้ทางวัดก็ได้มีการดำเนินก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะคะ ที่วัดแห่งนี้แลดูสะอาดตา ร่มรื่นเต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ และที่เด่นสะดุดตาก็คือ เน้นโทนสีขาวมุก ซึ่งแลดูงดงามมากๆค่ะ นอกจากนี้ที่เด่นสะดุดตาเห็นมาแต่ไกลก็คือ เรือทิพย์วิมานสีขาวมุกสองชั้น บนเรือเป็นที่ประดิษฐานพระวิสุทธิเทพ สมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพาน และพญายมราชค่ะ นอกจากนี้นะคะเมื่อเข้าไปภายในวิหารแก้ว ก็จะพบกับความงดงามละลานตา เพราะภายในวิหารแก้วแห่งนี้ประดับประดาด้วยกระจกแก้ว แลดูวิบวับสวยงามละลานตามากๆค่ะ สำหรับท่านใดที่เคยไปที่วิหารแก้วที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ วิหารแก้วของที่วัด พุทธพรหมยานแห่งนี้ก็จะคล้ายคลึงกับวิหารแก้วที่วัดท่าซุงของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นอกจากนี้นะคะที่วัดพุทธพรหมยานที่เกาะลัด อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะคะก็ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมอีกด้วยค่ะ ท่านสามารถเดินทางไปปฏิบัติธรรมได้นะคะสำหรับท่านที่จะเดินทางมายังวัดแห่งนี้สามารถเดินทางมาได้เพียงทางเดียวเท่านั้นคือนั่งเรือโดยสารมาค่ะโดยท่านสามารถนำรถยนต์ไปจอดได้ที่บริเวณท่าเทียบเรือของวัดที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะคะแล้วก็นั่งเรือโดยสารของชาวบ้านนะคะซึ่งเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยเสียค่าโดยสารคนละ ยี่สิบบาทค่ะ ขอขอบคุณสำหรับทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบคลิปนะคะหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ